Let's go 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 หนีตายกันเกือบไม่ทันครับ เว็บเทรดอันดับหนึ่งของโลกในโลกของคริปโตเคอเรนซีมันเกิดอะไรขึ้นครับ ลองไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชบอลวิทยาชูสุขอมรนะครับ วันนี้กลับมาทำคลิปกันอีกครั้งนะครับ และเรียกได้ว่าเป็นคลิปที่แบบเกิดขึ้นสดๆ ใหม่ๆเลยนะครับ ณ สถานการณ์ปัจจุบันนะครับ หลายๆคนนะครับที่เรียกได้ว่าคุณเป็นนักลงทุนแล้วกระโดดเข้าไปลงทุนในตลาดที่ชื่อว่าคริปโตเคอเรนซีครับ ต้องบอกว่าตลาดนี้มันเป็นตลาดที่แบบมีความหวือหวาเนาะ มีความแบบสวิงพอสมควรนะครับ และที่สำคัญครับ หลายๆคนครับได้ผลตอบแทนที่แบบมากมายมหาศาลกันเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามข่าวครับในช่วงที่แบบสัปดาห์ที่ผ่านมานะ คุณจะเห็นหลายๆเหรียญนะพุ่งเติบโตกันกระฉูดพอสมควรเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ เหรียญน้องหมาที่ชื่อว่า Dogecoin นะครับ เหรียญเหรียญนั้นเหรียญเดียวนะครับ สร้างผลกำไรเติบโตขึ้น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในระยะเวลาประมาณ สอง สัปดาห์นะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันเกิดอะไรขึ้นครับ วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ช่วงประมาณตั้งแต่ สิบโมงจนถึง สิบเอ็ดโมงกว่าๆจนถึงตอนนี้นะครับ เว็บเทรดอันดับหนึ่งของโลกนะครับ ไม่สามารถส่งคำสั่งได้ครับ ไม่สามารถครับที่จะแบบว่าซื้อได้หรือว่าขายได้นะครับ เรียกได้ว่าเว็บไม่ล่มนะครับ แต่กดออเดอร์คำสั่งกันไม่ได้เลย ทำให้หลายๆคนครับที่เรียกได้ว่าเขาแบบพยายามที่จะกดซื้อกดขายหรืออะไรหลายๆอย่างไม่สามารถทำธุรกรรมได้ด้วยนะ วันนี้ครับผมจะให้คุณได้เห็นครับว่าสิ่งที่มันส่งผลคือมันส่งผลให้ใครหลายๆคนที่หนีตายครับแทบจะเอาตัวกันไม่รอดกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราลองไปดูสิ่งต่อไปนี้ครับ นี่ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับอันนี้คือสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีที่ชื่อว่า Bitcoin นะครับ มันคือ Bitcoin นะครับ ถ้าคุณสังเกตเห็นนะครับ จุดยอดสูงสุดนะครับ มันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย แล้วมันก็ค่อยๆย่อลงมาเรื่อยๆครับ จนกระทั่งถึงจุดสูงสุดตรงนี้ครับ เมื่อวานนี้นะครับ ตอนประมาณ สิบโมงนะครับ ราคาอยู่ที่ หกหมื่นสองพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับ หกหมื่นสองพันห้าร้อย โดยประมาณ แล้วก็หลังจากนั้นครับ คุณจะเห็นครับ ตั้งแต่แท่งนี้เป็นต้นไปครับ ช่วงประมาณตีสี่ของวันนี้นะครับ ราคาจุดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ แล้วก็ล่วงลงมาเรื่อยๆ จนชั่วโมงตรงนี้ครับ ช่วงประมาณ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงครับ ราคาครับดิ่งยาวมากนะ คุณจะเห็นว่าไส้หนักมากนะครับ ไส้นี่ยาวยาว แปด เมตร กันเลยทีเดียวนะครับ ราคาล่วงลงมาต่ำสุดถึง ห้าหมื่นเก้าร้อย กันเลยทีเดียว แล้วถ้าเกิดคุณสังเกตครับ นี่คือ volume ครับ volume peak มากๆครับ มันเลยไม่แปลกครับที่เว็บเทรดชื่อดังนะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นเว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกครับ ไม่สามารถส่งออเดอร์นะครับ ทำคำสั่งซื้อหรือทำคำสั่งขายกันได้เลยทีเดียว ไม่แน่ใจนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับ ต้องมีรายใหญ่สักคนครับ ที่เขาทุบเหรียญเหรียญนี้ ลงมานะครับ นั่นคือจุดที่สำคัญอย่างมากเลย แต่มันยังไม่ได้จบแค่ตรงนั้นนะครับ จากสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ครับ เหรียญนี้นะครับ มันกระทบนะครับ ไปจนถึงอย่างเหรียญที่ชื่อว่า Ethereum ครับ คุณจะเห็นว่า pattern ของมันก็คล้ายๆกันครับ Ethereum ก็ร่วงลงมาที่จุดเดียวกันนะครับ แบบลากยาวเลยนะครับ ลากยาวเลยช่วงตั้งแต่ประมาณตีสี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ลากยาวเลยเป็น pattern แบบเดียวกัน หรือแม้กระทั่งเหรียญอื่นๆครับ อย่าง Ripple ครับ Ripple เองก็เป็น pattern คล้ายๆกันครับ จากตีสี่แล้วก็ลากยาวลงมา และแน่นอนครับ สิ่งสิ่งนี้มันส่งผลกระทบถึงเว็บเทรดอันดับหนึ่งของไทยด้วย เช่นเดียวกันคุณจะเห็นว่าเหรียญหลายๆเหรียญก็ย่อลงมานะครับ คุณจะเห็นว่าตัวแดงเถือกเลยนะครับ แดงเถือกเลยยกเว้นเหรียญที่เป็น ยู เอส ดี ที นะครับที่พุ่งสูงขึ้นไปนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนใหญ่คือย่อลงมาหมดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ย่อลงมาหมดเลยนะ คือเรียกได้ว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดครับ ย่อลงมากันพอสมควร ซึ่งวันนี้ครับ หลายๆคนผมเชื่อว่าระหว่างที่คุณทำธุรกรรมครับ มันไม่สามารถส่งคำสั่งได้ บางคนก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ซึ่งวันนี้ครับ ถ้าคุณลงทุนในตลาดนี้ครับ แล้วคุณตั้งจุด take profit หรือว่าตั้งจุด stop loss ครับ มันจะสามารถช่วยแก้ปัญหานี้ให้กับคุณได้อย่างแน่นอน แต่ผมอยากบอกคุณนะครับว่านอกจากสิ่งสิ่งนี้ครับ เราลองย้อนกลับไปดูกราฟนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลมันเริ่มจาก Bitcoin ร่วงครับ พอ Bitcoin ร่วงครับ กราฟทั้งหมดครับ ตามกันมาครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามกันมา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ผมจะให้คุณดูค่า อาร์ เอส ไอ ครับ ที่วันที่ สิบสาม ครับ สิบสาม เดือนมาครับ มาจนถึงตรงนี้ครับ มาจนถึงยอดตรงนี้ครับ คือวันที่ สิบสาม April ช่วงนี้ห่างกันประมาณ หนึ่ง เดือน แต่คุณจะเห็นนะครับ ค่า อาร์ เอส ไอ ครับ ที่มุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ มันวิ่งอยู่นะครับ ระหว่าง เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดหนึ่ง มาจนถึง หกสิบเจ็ดจุดห้า ครับ คุณจะเห็นว่าค่าของมันต่ำลงเนาะ ถ้าเกิดคุณลากเส้นตรงนะครับ ถ้าคุณลากเส้นตรงมันจะเกิดสิ่งสิ่งนี้ นี่ครับ อ่า คุณจะเห็นเป็นเส้นลักษณะอย่างนี้เนาะว่ามันแนวโน้มต่ำลงนะครับ แนวโน้มที่ต่ำลงครับ ผมจะให้คุณไปดูที่กราฟครับของวันที่ สิบสาม เดือนมีนากับวันที่ สิบสาม เดือน April นะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่คือวันที่ สิบสาม มีนานะครับ หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ในขณะที่วันที่ สิบสาม ครับ April ครับ มันขึ้นไปที่ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ ราคามันสูงขึ้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เมื่อสักครู่เนี่ยคุณจะเห็นว่า อาร์ เอส ไอ ต่ำลงถูกต้องไหมในวันเดียวกันนะครับ แต่ราคาสูงสุดมันดันสูงขึ้น สิ่งที่เราพูดถึงครับ มันคือหลักการที่เรียกว่า bearish divergence ครับ มันคือ bearish divergence ครับ เท่านี้ใครที่เห็น bearish divergence แบบนี้ก่อนครับ สิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำคือ คุณควรจะต้องขายมันก่อน คุณควรจะต้องหนีตายก่อนที่จะต้องรอให้มันย่อลงมารุนแรงขนาดนี้แล้วส่งผลกระทบถึงพอร์ต และจากตัวอย่างเมื่อสักครู่ครับ คุณจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าจริงๆแล้วมันมีสัญญาณทางเทคนิคนะครับที่ คอยบอกคุณเอาไว้อยู่แล้วนะครับตั้งแต่เริ่มนะครับในขณะเดียวกันครับถ้าวันนี้คุณรอนะครับคุณแบบไม่ได้ตั้งจุด stop loss คุณไม่ได้ตั้งจุด take profit หรือคุณไม่ได้ดูสิ่งที่เรียกว่า indicator หรือทำตามมันนะครับสิ่งที่จะกระทบคือเมื่อสักครู่ช่วงประมาณ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงมันก็จะส่งผลให้คุณครับเรียกได้ว่าต้องคอยหนีตายแล้วส่งคำสั่งกันไม่ได้เลยทีเดียวสรุปใจความสำคัญที่ผมอยากบอกครับต่อให้เป็นเว็บเทรดอันดับหนึ่งของโลกครับแต่คุณครับก็ต้องครับที่จะฝึกฝนตัวคุณเองครับในด้านการลงทุนแล้วก็ทำตามระบบที่คุณคิดค้นขึ้นมาให้ได้นะครับนี่คือจุดที่สำคัญมากๆนะครับที่ผมอยากฝากทุกๆคนเอาไว้นะครับมิฉะนั้นครับวันนี้เงินของคุณมันอาจจะสูญหายไปอย่างน่าเสียดายก็เป็นไปได้สำหรับใครก็ตามนะครับถ้าคุณได้ดูคลิปคลิปนี้คุณจะเห็นชัดเจนนะครับว่าจริงๆแล้วมันมีตัวที่คอยเตือนคุณอยู่นะครับหรือว่าคุณอาจจะตั้งระบบในการ take profit หรือ stop loss ก่อนหน้านี้ไปก็ได้นะครับเพื่อให้คุณครับไม่ได้รับผลกระทบที่รุนแรงจากเหตุการณ์ที่มีคนครับทุบครับทุบหรือเทขายนะครับเป็นแท่งยาวๆแบบเมื่อสักครู่ที่เราเห็นกันนะครับเพราะฉะนั้นครับสำหรับใครก็ตามนะครับถ้าคุณได้ดูคลิปคลิปนี้แล้วเกิดประโยชน์นะครับหรือว่าชื่นชอบคลิปคลิปนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับด้วยการกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ไปจนถึงกด subscribe ได้ด้วยเช่นเดียวกันและผมอยากบอกครับหลักการในตลาดหุ้นที่ผมใช้ครับจริงๆมันสามารถใช้ในตลาดคริปโตตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าใครนะครับที่คิดว่าอยากจะปรึกษากันนะครับสามารถพิมพ์เข้ามาที่ช่องทาง ไลน์ แอดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับซึ่งผมกำลังจะเปิดสอนนะครับในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมต่อจากนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคสุดท้ายและท้ายที่สุดครับก่อนจากลากันครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดอะไรแล้วครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวิทยาชูสุขอมรวันนี้ขออนุญาตลาไปแค่นี้ก่อนละกันไว้เจอกันคลิปคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม